เอาไอ้ห่าเอ้ยมาจอดอะไรตรงนี้เนี่ย
ตันน่ะคุณดีม
ลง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 ไปหลบหลังรถไปหลบหลังรถ
ผม คุณดีมครับแข็งใจไว้นะครับคุณดีมคุณดีมอย่าเพิ่งเป็นไรนะ คุณดีมผมขอโทษที่ผมขับรถไม่ดีเองอะผมมันผิดเองผมน่าจะมีประโยชน์ก็ให้คุณดีมยิ่งกว่านี้อะคุณดีมแข็งใจไว้ครับคุณดีมอย่าเพิ่งตายครับคุณดีมผมขอโทษคุณดีมทำไมคุณต้องผลักผมด้วยอะคุณดีม เอ่อคุณดีมเป็นไงบ้างครับ
เออ ไปไปที่ห้องฉัน
เอ่อททำไมล่ะครับคุณดีมลืมของเหรอ
เออไม่ใช่ <coughs> ไป
โอ้ขอโทษขอโทษ
ไปใส่สูทที่แกมองตอนนั้น <coughs> แล้วเอาโทรศัพท์ฉันไป
โอ้โอ้ไม่ไม่เป็นไรหรอกครับเออผมผมเกรงใจครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ใช่อย่างนั้น <coughs> ทำงานแทนฉันที
อะไรนะ
<coughs> ใช่ แล้วใช้ชื่อฉันด้วยนะ <coughs> ต่อจากนี้ <coughs> นายจะชื่อดีม <coughs> คนอื่นยังไม่เคยเห็นหน้าฉัน
อะไรซะ
<coughs> นายจะได้งานแรก <coughs>
เออ ครับ โอ้ยเอาไงดีวะให้กูเป็นสายลับเลยนะคุณดีมคิดอะไรอยู่เนี่ยกูไม่งยังตลกหกฉากไอ้ชิบหายโอ้ยกูทำไงดีนะทำไง อ้ายมีอะไรทำต้องทำสินะ วะ คุณดีม เอ้ยเอาชุดไหนดีวะเอ้ยไข่โถมมาอีกวะฮะหายแล้วเฮ้ยเออกูทำดีปะเนี่ยเออโอเค วะฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลวชิวชี
คุณดีม ฉันลืมบอกเลย รหัสลับของเราคือนมใหญ่ แล้วฉันจะตอบว่าข้าวผัดตามนี้นะ ย้ำอีกรอบนะคะคุณดีม พรุ่งนี้เวลาบ่ายสองที่สวนนั้น ฉันจะใส่ชุดสูทสีดำ รหัสลับเราคือ นมใหญ่ แล้วฉันจะตอบว่าข้าวผัดแค่นี้นะคะ
โอเคว่าแต่ส่วนนั้นไหนอ่ะ
แกโง่ใช่ไหม
เอ้าก็กูไม่รู้จริงๆไหมอ่ะอ่าขอนั่งด้วยได้ไหมครับ
เชิญค่ะ
นมใหญ่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบาเบาเบาเอ้ยอะไรวะกระหัสรับไงโอ้โหฮัลโหลฮัลโหลอะไรของคุณเนี่ยจะแกล้งผมหรือไงฮะ
อะไร
ผมเนี่ยมาสวนนั้นแล้วเนี่ยผมเป็นเจอคุณเลยผมมาตั้งแต่บ่ายสองอ่ะตรงเวลาด้วยเนี่ยผมจะบอกเลยนะกว่าจะมาถึงเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆผมต้องนั่งเรือนั่งแท็กซี่ต่อเนี่ยกว่าจะถึงเนี่ย
เดี๋ยว คุณไปสวนนั้นไหน
สวนสาธารณะไง
นี่คุณไม่รู้จริงๆหรอ ว่าสวนนั้นคืออะไร
สวนสาธารณะไงกูก็พูดอยู่เมื่อกี้
ส่วนนั้นที่ฉันหมายถึงคือคฤหาสน์ที่เราจะไปบุกกัน มันคือรหัสลับ คนอื่นจะได้ไม่รู้ คุณลืมแล้วเหรอ
ผมไม่รู้
โอ้ยงั้นคืนนี้สองทุ่มที่คฤหาสน์แยกสามสิบสอง เจอกันที่หน้าซอย โอเคนะ
เออครับ
ครับอะไรล่ะ โอ๊ย
กูกูมีมารยาทไหมอ่ะจะให้กูเออใช่ไหมได้รอบหน้ากูเออแน่รอบเจอกูแน่
เอ่อลูกพี่ครับ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ สายลับดรีมตายเรียบร้อยแล้วครับ
<laughs>
ดี คราวนี้แหละทุกอย่างเป็นของกูเว้ย
เออลูกพี่ครับเมียลูกพี่โทรมาครับ
หืม อุ้ย เอ่อฮัลโหลครับ ครับ ครับผม ซักแล้วครับ อ่าอยู่อยู่อยู่ที่ทำงานครับ จะไม่กลับดึกแล้วครับไม่ไม่ไม่ได้ไปกินเหล้าครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อเป็นเพื่อนเข้าไปให้ลูกด้วยครับ ครับผม
กูได้เหี้ย
ครับไม่ไม่ไม่ครับไม่ดื้อแล้วครับ
ไอ้เหี้ย
อ่าแค่นี้นะครับครับเดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับครับเจอกันครับ
เสียหรือเปล่าอันนี้อันนี้กูเสียหรือเปล่า กูไม่ใช่ กูไม่ใช่ลูกพี่กูได้
เฮ้ยเฮ้ยมึงขำอะไรกันวะ
โอ้โอ้โหโอ้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเปล่าเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร
รู้ป่ะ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 ไม่มีอะไรครับลูกพี่โอเหรอ
โอ้โลกไอ้
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โหคิดไปเองหรือเปล่าอันนี้อันนี้
สัตว์กูปาโทรศัพท์แม่งเลยเอาไป
พี่คิดไปเองแล้ว
คิดไปเองคิดไปเอง
คิดไปเอง
อ๋อโอเคโอเค
เออลูกพี่โทรศัพท์ผม
โอเคครับลูกพี่ได้ครับได้ครับ
อ๋อ โทษโทษ
ดีนะกูไม่ขำ
เอ้ยใช่คนนี้ไหมวะ สวยซะด้วย พูดไปเนี่ยจะโดนแบบตอนบ่ายไหมเนี่ย เอาวะเป็นไงเป็นกัน เออ นมใหญ่
ข้าวผัด
เฮ้ยถูกด้วยโย
เออนี่คุณ มีอารมณ์ปัญญาอ่อนแบบนี้กับเขาด้วยเหรอ
เอาเฮ้ยทำไมพูดงี้อ่ะ
เออขอโทษ
เป็นไงว่ามา เป็นคุณดีหน่อยแล้วกันนะ
เออก่อนหน้านี้ฉันคุยกับคุณแตมเรียบร้อยแล้ว
เป็นไงออม
เมมของคุณดีมหายไปค่ะ
เฮ้ยเอาไงดีเนี่ย
อืมบอกคุณดีมไหมคะ
อย่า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 เพิ่งบอกเด็ดขาด ไม่งั้นฉันตายแน่
อ๋อ ค่ะ แล้วเมมนั่นสำคัญยังไงเหรอคะ
ไปคุยกันที่ลับๆฉันจะอธิบายให้ฟัง
ค่ะ
เอ่อแล้วเมมการ์ดที่คุณดีมสั่งนี่คืออะไรฮะ
ฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ คุณดีมนี่หว่าเออใช่ใช่ใช่อ๋ออ๋ออ๋อคือพอดีผมจำไม่ค่อยได้ผมช่วงนี้ลืมลืมอะ
แต่สิ่งนั้นสิ่งสำคัญคุณเลยนะ คุณตั้งใจกับมันมาเป็นปี
เออ
โอ๊ยช่างมันช่างมันคุณมากับฉันก่อนเร็ว
เออครับครับครับ
ครับอะไรล่ะอย่าครับกับฉันอีกแม่คุณแต้มฆ่าฉันแน่
อ๋อครับ
ยังอีกโอ้ย ว่าแล้วทำไมชอบใส่เดี่ยวปัญญาอ่อนแบบนี้นี่เอง
อะว่าไงนะ
เออเออเปล่าค่ะ
อ๋ออ๋อครับ
ยังอีก
เฮ้ย เฮ้ยมึงมาหยิบเหล้าให้กูแก้วไป เร็วดีเร็วเร็วเร็วกูเครียดว่ะไอ้เหี้ย เออแล้วคืนเนี้ย มึงกับเพื่อนอ่ะดูแลเมมการ์ดได้ดีนะเว้ยกูไม่อยู่อ่ะแม่งเมียกูตามอีกแล้วว่ะน่าเบื่อไอ้เหี้ยเมื่อไหร่จะตายสักทีวะอยากหาเมียใหม่วะ
เจอสักทีเมมการ์ดของคุณดีม
เฮ้ยมึงเป็นใครวะ
เออคือคือผมผมคือคือ
ไม่สนละยิงแม่งเลย
เฮ้ยชิบหายแล้วไม่อยู่แล้วเว้ยเออไปแล้วเฮ้ยยิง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 โอ้ยค่อยค่อยค่อยดิโอ้หลบหลบโอ้โหยิงก็ไม่โดนโอ้โหคนกักเฮ้ยขอโทษพูดเล่นพูดเล่นอย่าอย่า
เฮ้ย เสียงอะไรวะลงไปดูที่ทำ
ยิงยิงยิงโอ้หลบอย่างนี้โอ้โหโคตรเทพโอ้โหโอ้โหไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วโอ้ โอ้ ติเร็ว
ฮะ อะไรฉันได้เมมการ์ดคืนแล้วนะ
เฮ้ยไปตามพวกมันมา
เอาโกยเลยเร็ว
โถเว้ย
วิ่งรีบวิ่งเร็วเร็วโอ้โหตอนไล่ตามผู้ชายนี่เร็วกว่านี้ไหมเนี่ยฮะ
เออรู้แล้วรีบอยู่ โหนี่ปากเลยเนี่ย
โอ้ยเร็ววิ่ง
เฮ้ยเจอแล้ว
เอาชิบหาย
ยิงมัน
วิ่งดิ
แล้วคุณไปเลยไปเร็ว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 โอ้โหใส่เกียร์ สี่คูณร้อยไปแล้วไปแล้วไปแล้วคุณไปแล้ว
นี่เร็วๆนี่
โอ้นี่ก็ไล่จังเลยนี่พ่อ
เฮ้ย
ไปไหนวะสัตว์
พ่อชื่ออีไล่หรือไงเนี่ยฮะไล่จังเลยเนี่ยโอ้
อยู่ไหนวะ
ไปแล้ว โหไล่ไปกิจกรรมพื้นบ้านเลยโอ้โหจะไล่กูไม่หยุดเลย
โอ้ย
เฮ้ยเหนื่อย
วิธี
เมื่อไหร่จะดีวะเนี่ย
เหนื่อยมึงก็หยุดสิไล่กูทำไมล่ะ
โอ้ยเอาลงโอ้ย
โอ้คุณวิ่งเร็วดิคุณโอ้โหช้าเป็นเต่าเนี่ย
มึง ไม่วิ่ง
เฮ้ยหนีไปไหนเก่งจังวะเฮ้ย
โอ้โหกูกูกู
โหแก่แล้วยังจะวิ่งเร็วขนาดนี้อีก
โอ้โหวิ่งแข่งปากนี่ปากหรืออะไรเนี่ยถ้าไม่ติดว่ามึงมีปืน
โอ้ปากนี่แหละ
โอ้ยนี่ยังหยุดไล่กูสักทีนี่เฮ้ยคุณวิ่งให้เร็วดิไม่ช้าชิบหายเลยเนี่ย
โอ้ยผมวิ่งช้าวิ่ง
เฮ้ยนี่ก็วิ่งเร็วชิบหาย
โอ้หลอด
วิ่งก่อนอย่าพูดมาก ไปรู้
วิ่งอยู่เดี๋ยวคุณโอ้โห
แอบแอบนี่แหละ
เออเออเออ
ไปไหนวะ
ไปไหนของมันวะโอ้ โอ้ไปไหนวะ
ไม่รู้ดิ
คุณมันไปยังอ่ะ
และน่าจะไปแล้วนะ
ดีมเร็ว เร็วๆดิ
แป๊บนึงกันไป
เออ
เออ
วิ่งมา
เออไปอยู่เนี่ย
เร็ว
เออ
มันอยู่ไหน กูถามว่ามันอยู่ไหน
มันไปแล้วครับ
มันเป็นใครวะฮะ
ไม่ทราบครับลูกพี่แต่คนคุ้นหน้าผู้ชายอยู่
โถ่เว้ย พวกมึงไปสืบมาเลยนะเว้ยถ้ามึงสามตัว ไปล่านไม้กูไม่ได้นะพวกมึงตาย
ครับ
ครับ
ได้กูเป็นตัว
นี่พวกมึงยังโชคดีเนี่ยที่มันยังเอาแมมการ์ดไปไม่ได้อะ ถ้ามันเอาไปได้นะ <laughs> พวกมึงไม่รอดไป
ฉันเข้าใจว่าเธอยังไม่ต้องการเธอมีหวานใจแล้วฉันนั้นก็เข้าใจเธอไม่อยากเป็นของใครนอกจากของหวานใจเธอ
รู้ว่าเธอนั้นมีเจ้าของรอฉันทำได้เพียงแค่มองเห็นเธอรักกันรู้สึกว่าคันลูกตายหน้าจืดมันดีตรงไหนแค่อยากให้เธอ